สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ปล่อยต่องวดเลยครับพี่น้อง สูตรร้อยมาลัยครับผมสูตรร้อยมาลัย เลข3ตัวครับพี่น้องเนาะ ครับว่าหัน916เข้าที่1เด้อครับพี่น้องครับที่เขามาเชียร์เรา บอกไว้ว่า ต้องมีให้เห็นครับพี่น้อง ไม่บนก็ล่างครับ จังใดก็เดี๋ยวเขามาเชียร์สิให้พี่น้องเห็นต่องวดพร้อมกับมี พิเศษให้เด้อครับผม พิเศษจังไดครับผมเพราะว่าในคลิปที่ลงไปงวดที่ผ่านมาก็มาแชร์ว่าเลขจะออกอยู่ในกรอบนี่ครับผม มาอีหลีเด้อครับพี่น้องเขาทั้งบนทั้งล่างเลยในกรอบเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่ 16 เมษายน 67 ครับเอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผม อันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อครับผมครับงวดที่ผ่านมาก็มาเชียร์กะ เฮ็ดให้พี่น้อง FC เบิ่งครับเป็น step step ไป ครับหลายท่านก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับผมวิธีบวกลงไปเรื่อยๆนี่ในน้ำเชียร์เลขในกรอบ
มันหลาย
แมนมันหลายตัวแต่ว่ามี ประมาณ 7-8 ตัวเนี่ยแหละครับผม แต่ว่างวดนี้ไปเบิ่งนำกันเด้อว่าจะมีจักตัว นี่แหละครับผม หนึ่งมาจริงๆครับพี่น้องเนาะ
7-8ตัวขาดอีก2ตัวครบ10ตัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
FC เพิ่นก็บ่ไหว
เอามาเบิ่งในงวดนี้กันครับ ตั้งเลขเลยครับพี่น้องเนาะ ตั้งเลขเลย เลขออก803 481 90ครับผม ก็คือรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขล่างครับผม บวกกันเรื่องมากเลยครับพี่น้อง8บวก0ได้8ครับผม ได้3เดี๋ยวก็มาเชียร์จะไปไว้เด้อครับผมเพราะว่าเคยบวกให้เบิ่งแล้ว3บวก4ได้7ครับ นี่ก็ได้2ได้9ได้0ได้9ครับผม9บวก0ได้9ลงมา8บวก3เป็น11ครับ1 0 9 1 9 9ครับ แถวต่อมาครับพี่น้องเนาะ1 9 0 0 8 9บวก1เป็น0ครับผมเป็น10นี่9ได้0ได้8นี่ได้9ได้9ได้8ครับ แล้วก็มาที่ ได้8ได้7ครับ อย่าลืมว่าตัวสุดท้ายครับพี่น้องเนาะงวดบางหันกับเพื่อนว่าได้1คือกัน1มาเลย ครับ เอาจุดที่ใช้ให้เบิ้งเด้อครับพี่น้อง
งวดว่าหันไปล่างเนาะ
แม่นครับ
งวดนี้ไปบนค่ะท่านผู้ชม
งวดก้อนนั้นคือ7ครับผม7ลงล่าง7 8งวดนี้1ครับ นี่ครับพี่น้องจุดที่จะเบิ้งครับตามที่ เฮ็ดให้เบิ้งตลอดเด้อครับผม แถวที่3ครับผม แถวที่3ก็จะได้เลขเด่นครับ เลขเด่นบนล่าง16เมษายนครับพี่น้อง คือ0คือ9คือ1ครับพี่น้อง ต้องมีให้เห็นครับ ต้องมีให้เห็น ครับ เอา คลิปนี้ กับพิเศษให้เด้อครับผมครับเพราะว่าเก่ามาเชียร์กับสังเกตอีกแล้วครับผมว่าอยู่ในกรอบนี้ งวดบางหันย่อมเราว่าหลายอยู่ งวดนี้เป็นไงน้ำเชียร์ บ่หลายดิ
เพราะว่ามันเลขกัน
เลขมันซ้ำกันแล้วนี่แมน
ซ้ำกัน มี1มี9มี0เท่านั้น
ก็8 เท่านั้น
ก็ 8
นั่นนะครับผม
1 9 0 8มี4ตัว
4ตัวเท่านั้นครับผม
ค่ะ
ครับ ถ้าว่าเบิ่นนะนี่เก่ามาเชื่อว่าท่านได้เขียนเบิ่นลงไปให้ เอากันคักๆเลยครับพี่น้องงวดนี้เอาแขนๆเลยบาทนี้ ถ้ามาข้องเก่า
0 0 0จะมาอีกอยู่แต่ว่าต้องรอฝันอีกกันดิ
ถ้ามาแรงฝันว่าศูนย์นี่ก็น้ำเชี่ยกัน
โอ้เมียนเลยเอา
นี่ครับผมเก่ามาเชียร์กันเลย ให้พี่น้องเบิ้งครับผมถ้าเฮ็ดงวดบางหันอาจจะมีเลขประมาณ7ตัวครับผม4 9 1 6 8 3 0 7หลายตัวอยู่ แต่ว่างวดนี้ครับผมข้องเก่าเด้อครับพี่น้องแถวที่3แถวที่3กับแถวที่4ครับ
ประกบคู่ให้เลยตัวงวดนี้
ดึงออกมาจะเป็นเลข4ตัวมาครบบนล่างครับผมครับ4ตัวมาครบบนล่างครับผม มาครบ
บนล่าง
บนล่าง ก็จะมี
0
0 1
1 8
8 9นี่แหละครับผมที่เด็ดเก่ามาเชียร์จัดให้ต่องวดเลยครับพี่น้อง
9 ค่ะ
ครับเอาพี่น้องไป วิเคราะห์ครับผม
ค่ะ
ครับ ประกบคู่นะครับพี่น้องก็จะมี10 19 08 98 09 18กันครับพี่น้องว่าออกไปว่างหันเนาะ
แต่ว่าเก่ามาเชียร์
ครับ ครับ
0189นี่ สิไปล่างนี่อาจจะไปตัวเดียวก็ได้ คันไปบนนี่อาจจะไป2เฮาก็บ่รู้
ครับ
เพราะว่ามันบ่ติดหลักสิบเลยเดะ
บ่ติดหลักสิบเตือนดีเนาะ
แม่น
ที่เก่ามาเชียร์ดิ
ค่ะ
พาพี่น้องเฮ็ดกับน้ำเชียร์แหละครับผมที่ว่าอาจารย์เพิ่นสอน
ค่ะ
หลักสิบล่างเดินดี
ค่ะเอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่เก่ามาเชียร์
790 หลักสิบล่างเดินดีบ่
แม่น เอาสถิติก็ได้ ตัวใหญ่ๆมานำก็ได้ ค่ะ อันนี้จากการวิเคราะห์เนาะค่ะท่านผู้ชม กะ
น้ำเชี่ยปล่อยลงไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็คือเนี่ยครับ น้ำเชี่ยว่าถ้าไปล่างครับผม น่าจะไปตัวเดียวครับ
<laughs>
เพราะว่า ต้องติด356ด้วยเห็นบ่ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นกันชัดๆค่ะ
ครับต้องติด356ด้วยครับ
ค่ะ
เราจึงค่อยมาว่ากันครับพี่น้อง
ถ้าไปบนนี่น่าจะไปได้สองตัวหรือหนึ่งตัวกะบ่แน่บ่นอนเนาะ
ต้องรอเบิ่งเลขเด่นบนของปูพอสำเนียงแล้วก็อีกหลายๆสำนักโอ้แน่นอนครับผม
โอ้แน่นอนเด้ ปูแหลม
กองมาเชียง <laughs> สุดยอดเลยกองมาเชียร์เบิ่งนี่อึ่งเลย
ค่ะ ปูแหลมค่ะท่านผู้ชม
ผู้แหลม เอาครับพี่น้องครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผม นี่ชุดเด็ด อาจจะมีเบิ่นเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเลขรู้สึกว่าจะซ้ำกันหลายครับผม จึงค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งครับ
อย่าทิ้ง9กับ0เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผมเดี๋ยวทิ้ง9กับ0เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับ เลขสูตรร้อยมาลัยครับ ถือว่างวดนี้ เป็นโอกาสอันดีครับพี่น้องเนาะจะเกิดเลขมากเพราะว่า หน่อยตัวมากครับผมครับ หน่อยตัวมาก0189ครับผม4ตัวครับ อาจจะมาอาจบนครับผมจับคู่บนแต่ว่าน้ำเชื่อว่าเลขล่าง จะขาด3 5 6บ่ได้ครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับในงวดวันที่ 16 เมษายน 67 เอาคลิปนี้ก็ เห็นกันแล้วครับพี่น้องแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมเลข109ที่ว่าเป็นเลขเด่นนี่จังไดก็ต้องมีครับผม ครับไม่2ตัวก็1ตัวครับพี่น้อง ครับถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับขอติดไว้เด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลข9มาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์ครับพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ